เอาก็สบายดีเนาะ พี่ๆน้องๆทุกคนเนาะที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมเนาะวันนี้ก็เอาใจข้อบังไพ่หน่อยนึงเนาะ กะคือเก่ามื้อนี้เนาะ นี่ได้เฮ็ดมือไว้มื้อวานนี่เนาะมื้อนี้ก็ เนาะออกมา เนาะ นี่แหละ มีตะไลทุกคนมื้อนี้เนาะมีตะไลตะไลหลายวงเติบอยู่มีมีเจ็ดวงตะไลเนาะแล้วนี่ก็เด็กน้อยเขากำลังเฮ็ดอยู่ เนาะอันนี้สร้างปูดนี่ก็สร้างเอเนี่ยเนาะเริ่มเฮ็ดของไฟของมันนะลงมือ เริ่มหัดวงไฟ เนาะ เอา ติดตามไปนำกันเด้อทุกคนเนาะใกล้สิออกพรรษาแล้วเนาะ ออกพรรษาแล้วได้เนี่ย อีกบ่ดนเนาะเริ่มแล้วบั้งไฟเนี่ยโอ้ยออกพรรษาเขาเจ้าก็สิมีผุมีตะไลแล้วเนาะจูดเนาะว่าสิเป็นเป็นฝั่งไทยทางอีสานแล้วแล้วก็ฝั่งลาวเฮานำ เนาะ ปกติก็สิมีอยู่แต่ว่า นี่แหละเอาติดตามไปนำกันเด้อทุกคนเนาะบัดนี้เนาะนี่แหละบั้งไฟกาบกล้วยเนาะเป็นการสืบสานประเพณีเนาะบุญบั้งไฟ มีแต่ข้าวแต่พอแต่เมบ่ได้บั้งไฟเนาะเพิ่นพาลิ้นมาเนาะประเพณีบุญบั้งไฟนี่แต่ว่ามันมันวิเทศกาลแล้วแต่ก็ยังมียังถือช่วงอยู่เนาะยังเป็นช่วงที่ลิ้นบั้งไฟอยู่ เอาติดตามกันยาวๆเด้อมื้อนี้ทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิให้ เด็กหน่อยเขาเฮ็ดเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะไปส้มกันตอนจูดเนาะมีตะไลนำเนาะตะไลก็หลายวงอยู่กำลังสิเฮ็ดเนาะ เอาติดตามกันยาวๆเด้อมื้อนี้ เอา เสร็จแล้วทุกคนเนาะเรียบร้อย เอา นี่ อันนี้เป็นเป็นเป็นอันนะ เออ เอาอันนี้ของสางปูด มีอ่าบังไฟหางนี่สามอันนี้ของสางเอเถานี่ เบิ่งเอาสภาพเด้อตามนี่แหละ <laughs> อันนี้ของสางปื้อ เนาะอันนี้บั้งไฟตะไลเนาะเขาจะใส่บั้งเดียวเนี่ยเนาะในกรงเดียวใส่บั้งเดียวของเขาเองเนาะแต่กับตัวนี้กับของเขาเนาะจะใส่เป็นสองบั้งในในกรงเดียวเนาะนี่ใส่บั้งเดียวกรงเดียว แล้วก็สองอันนี้จะเป็นใส่สองบั้งในกรงเดียวเนาะ เอาไปติดตามกันหมอบัดนี้เป็นยังไงขึ้นหรือบ่ขึ้นเด้อบัดนี้ ไป เอาติดตามรับชมนำกันทุกคนบัดนี้ เอาบ่สั่งปูด
ตกหัวแล้ว ของไฟ
อืมของสางปูด
ใช้ของกูน่ะ ของกูดิ
ไปแล้วบั้งหนึ่ง
น่ะ นี่นี่กู
<laughs>
ขาดน้อยครับ
ขึ้นบ่จะคักบันไดเนาะ
หูต่ำบ่
อืมแทงหูต่ำ เอา
ส่ง
เบิ่งสภาพเด้อทุกคนเอาเบิ่งนี่แหละตามนี่แหละเนาะสภาพก็ได้
บ่ได้งามบ่ได้หยังดอกของเฮา งอใส่กำ กล้วยเห็ดเป็ด ไปชาวโคกก็ได้
ดันดีขนาด เอา สร้างเอเถ่า ตัว เอาเบิ่งเด้อ
ต่ำเกินวะนะ
เออตัวไก่อยู่
ไกลอยู่หรือเปล่า
ไก่อยู่จากต่ำต่ำ เอาเขียวนาโน
ทางโค้งอีกนี่
โอ้ ทิโท
อ๋อสุดแก่
ปูสุดแห้งบังนี่ สุดยอด สุดสุดสุดขึ้นสุดทางสุด เอา
อย่าว่าเฝ้า
เอา
จะไหว โอ้ยไปเอาหนาเห็นเป็นมันนั่นมันคือกลับกล้วยได้เห็นเป็นได้ไรเนาะ
ได้ก็ได้แล้ว โอ้ โธ่ กลางตะเวนเลยบาทนี่
ยังใส่หัวกับ เอาไปก่อน
อืมอืม ว้าว คัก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  เรื่องแต่ละบาทเนาะ แต่ละบังยังบ่เห็นบังได้ฉุ ตุบเลยนะ เอา
เอ้โหเอ้พิษอยู่สบายดีนะ เข้าเองสบาย
โอ้โห โอ้ทางสุดขนาด โอ้ดันดีดันดีเอา
สร้างอันนี้เบิดแล้วสร้างเบิดแล้ว
อืมเอาเบิ้ง
โอ้ย
สร้างเอ ว้าว อ๋อต้องเป็นตะไลแล้ววะเนี่ย โอ้ยตะเวนเทียงฝ่า เอา
ได้ถาม
เอาได้ ขอแต่จุดติดแน่
แน่ มีเตียงเลยวะ
ไอ้ เอาคนปะ
ข้างข้างปัก
หาส้มตะไลบาทนี่
นี่ไม่ใช่นี่
เอา
เขาปุ๊กเงี้ยว
เอาตายแล้วเออเอา เอา
อย่า เดี๋ยวนี้เราจะแตก เพิ่งเพิ่งเร็วเลย เร็วขึ้น ขึ้นเจย
เบิ่งบัด ของไปของสร้างปื้อก่อน ของสร้างปื้อ
เป็นไง
เออเอาดึงดีๆ
เพิ่ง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  โอ้ยข้าวนู่นพวก
ไป
ข้าวนู่นเนี่ยอะไร
เอาของสร้างปูดเด้อบัดนี่ ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ ไปแล้ว นี่ สุดยอดเลยอีกบ้างหนึ่ง เอาของเราเองเนาะ เป็นเนื้อใดตอนนี้จะจะเป็นสองฝาขึงไฟร้อย สองฝาขึงเนาะ มีทานไหมวะ เอา
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
รีบแบง
ข้างเลยข้างเลย
ฮะ
ค่ะ
มันอยากลอยเนาะอยากลอยเนี่ย ได้หมดมาทาน เอา รอบที่สองทุกคนเนาะ นี่จะเป็นตะไลสามบั้งแบบนี้เนาะ ตะไลสามวงเนาะ วงหนึ่งใส่สองบั้งเนาะ อ่ะลองเบิ่งกันเป็นไง เอาของจางพูด
จับไปที่นี่ว่ะ
ได้หมด อ่าโธ่ครับพ่อเดี๋ยวเรื่องเอ้าต่อเลยนะ อันนี้เด้อ อันนี้ของสร้างพูดสร้างปื้อบาทนี่ สร้างปื้อเป็น สองสองอันบ่ สองฝาบ่ เออเอาสองไฟมันร้อยเด้อ โอ้ ตกกูเก็บเก็บเก็บเท่าเก็บเก็บของช่างนะเออ ไปไปเก็บ เกินเกินด้วย เกินเกินเกิน
มันสอดผมกัน
เอาทุกคนเนาะ
สามฝา
รุ่นสามฝาบาทนี่เนาะใหญ่กว่าหมู่เนาะเป็นยังไงติดตามกัน โอ้ยลำบาก โอ้ย เอารอบที่สามบาทนี่สองวงเนาะวางสองฝากับสามฝา ใหญ่เลยทุกคนเนาะ สามฝาลงก่อนสองฝาตัวนี้ ฮะ
โอ้
ไอ้บอกมันกดแรงเนาะ
คือไหวเถอะวะ
ที่สองบาทนี่
มันลายยัง
สาม
โอ้ โอ้ โอ้
ตกตกเฮ้ยเฮ้ย มาตานบาทนี่
ไม่งามเลยว่ะ
เอา เนาะมันเศร้านี่บางเที่ยงนี่เนาะก็ได้โจกันวันนี้มาต่อต่อกันตอนแรกเนาะ พากันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจักหน่อยนึงเนาะแล้วก็มาต่อกันอีกตอนแรกเนาะตอนตะเวน
พิเศษ
บ่ายๆนี่จักหน่อยนึงเอ้า
บั้งไฟพิเศษ
บังใหญ่ของในโฮมเนาะในโฮมก็หากันมาแต่เอาเฟืองให้งัว
เพื่อนให้งัว หาก็ว่าเลยมา
<laughs> เด็กเลี้ยงงัวเอานี่มาเบิ่งของเพิ่นนี่เนาะบังนี่สิขึ้นก่อนบักสองหางเนาะอันนี้เป็นสามไฟเอ็มร้อยได้อยู่นี่ เนาะไปกับตะไลเท่าไรเฮ้ยหาวงเนาะอันนี้สองวงสี่หาวงไปติดตามกันเด้อมานี่ ลองเบิ่งเนาะ มาฮอดสนามแล้วเอาลองเบิ่ง ของเงิน สร้างเอเถ่าก่อนเด้อเอา เบิ่งลำโตเนาะ อ๋อตัวในเรื่อง
นี่ซื้อแน่กูจะไปเอาใช่
เอาสั่งปูด สั่งปูดสั่งปูดเตรียม อ๋อตัวจักฝาปูด สองฝา เอาเป็นไดโนบาทนี้ไปทางไดโนบาทนี้ เอาเอาเอาพีเดอร์ปะไปบนทางพีเดอร์เอา ปีนหัวขึ้นทางทิศตะเวนออกพี่ ว้ายแทงสูงเกิน
มันแน่นโพดบ่
เอาของสร้างเอเถาเกินอีก จักเด้ เด้หัวกระหัดก้นกระหัด มันสิออกข้างบ่ออกกลางบ่วะ อ๋อที่โต เอาเอา
ลุนมาได้มั้ย
เอาลองเบิ่งก่อนของสั่งปูดก่อน
เอาสร้างทุกก่อนเนาะ
เอา สั่งปูดก่อน เอาเอาออกอันนี้จังหน่อยเหยียบ
เดี๋ยวไปนึงเลยอย่าเพิ่งจูดนะ
ฮะ
ใจ
ของสั่งปูดแบบสูตรระเบิดหัวเนาะ
มันอยากเป็นนั่นมึงบ่ชื่อแล้ว
<laughs> เกินมาพูน ฮะ ต้องเกินอยู่บ่ <laughs> เอา ย่ามสั่งปูดเด้อ <laughs> เดิน
ได้เลย
กัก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 โอ้เธอทีมงานดมควันเนาะ ได้เวลาทำการแล้วบัดนี้แดดอ่อนแล้ว เอาสร้างเอขึ้นตลอด เอาเดี๋ยวบังใหญ่ให้ในโฮมคัดเรียบร้อยก่อนเนาะเอา จากนี้ก็ เอาบังน้อยไปก่อนบังน้อยถาไปก่อนเนาะ
คุณหัว คุณหัว เว้ยกูเลยไฟ
มาตรฐาน ทีรี่บาทนี่
ขึ้นแล้วไฟ
เอา เอาเอาระวังเหยียบ อันนี้เจ้าของนะ ไปใกล้ตีดโพด เอาเอาออก สั่งปูดนี่เป็นอะไรสั่งปูดแก้ไขอยู่ตลอด เอาคอย ฮะ เปิดรถ ที่ลี่อย่างเดียว <laughs> โอ้ยเห็นว่าตกบาทนี่ ฮะ โทรศัพท์เต็งนี่เด้เต็งถ่ายอยู่เนี่ยเต็งก็งุ้มหาได้ที่ยิงจับอยู่ในมืออยู่ เอา
มาเบิ่งบั้งไฟใหญ่เนาะ
เอาเบิ้งเบิ้งของสางเอก่อน
ตะเวนนี่
เอาเอาเอาบ่ได้เย็นจักดีแหละ
มาแล้วมาพี่
บ่คัดก็ได้บ่คัดก็ได้บ่คัดก็ได้
ว้ายสร้างเอเรียบร้อยแล้วเนาะ
เอา
เอา ของในโฮมเด้อบ้านนี่สามฟ้าเด้อใหญ่เติบแล้วนี่
ไป
ไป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  เอา เอาขึ้นดีๆเอาสร้างใหม่เอา ที่รี่อย่างเดียว
เป็นอะไรดิ
ปะติดตามเมืองตะไลทุกคนบาทนี่
อ่ามาเบิ่งกันทุกคนเนาะตอนนี้กำลังสิจูดตะไลเนาะ
เอา ของไว้ขึ้นก่อนเบิ่งเบิ่ง
ของไผ
ไปของชุงพูดบ่
เออตัวอยากเคลื่อนฮักนะของมันขอมันน่ะ
อ้าวสร้างพูดขึ้นเตรียม สร้างพูดสิขึ้นก่อน
วางทำอิฐเลยเนาะ บ่มีอะไรมีแต่นะ เดี๋ยวเราเบิ่งก่อนเนาะ ขั้นตอนเพิ่นสิจูดเพิ่น ใจจีชุบๆเนาะ ของสั่งชุกบ่นี่นะ
อืมสร้างพูด
อ่ะมาเบิ่งกันบัดนี้ อย่าเกินเลเวลนะ
เอา
เอา
ต่ำๆอีกลูกเออเอา ต่ำเอาเออ
มาเบิ่งกันทุกคน ไปแล้วว้าโธ่
ได้บ่ผม
โอ้ โธ่
โอ้ยเรียบร้อยข้างปากเลยแมวผม
ขอบป่าไม้เนาะป้าควันพี่น้องเลย
อาจารย์ไหนบอกจะบอกมาอยู่พี่เออมันจังควันมันไปไปหัน
สุดยอดสุดยอด ว่านั่นอยู่นั่นอยู่
ไปไปทุกคน
มาเบิ่งวังที่สองเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอวิธีการก่อน
มาเบิ่งวังที่สองเนาะ ถึงว่ากี้นี่เกิดอุบัติเหตุไฟมอดก่อน เบิ่งวังที่สอง
อ่าต่อต่อต่อ
ตัวนี้จะเป็นบังน้อยแน่เนาะซึ่งว่า ของของไฟอีกบังไงเนาะ
ของนี่แหละสร้างปูดนี่เอาสร้างปื้อ
เออสร้างซุกเพิ่นเนาะสร้างซุกเออสร้างดวง
ปื้อนะบาดนี้เที่ยวหมูน้อย
เอามามาเบิ่งกันอีกบังที่สองเนาะ
น้อยเป็นจังได เอาตามชมน้ำกัน
บังที่สอง หนึ่งสองสาม
เอา
จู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  โอ้
แม่แตกคนบ่แม่แตกหัวนี่พันซ้ำโอ้
จำหมดทันเอาไปใช้กัน
จำบ่ทันเนาะเอาไหมเอาไหม
เขาจำมันคือจำเขาเดี๋ยวมันหนัก เบิ่งมันชอง
อืมได้แล้ว
เออ
ไฟทานไฟเด้อมา
มาตัดไฟมา
เอามาเบิ่งวันที่สามเนาะบัดนี้
เอาบังของเราเองเอาสามฟ้าได้ทุกคนนี่
สามผาบ่
อืม
กำลังใจขาด
เด้คงบ่เอาแน่ตัวละจูดกล่องนะ
เบาดีๆเด้อ
กล่องนะ
เบาดีๆใส่กันจะจ้ำใส่กันเออนั่นแหละ
เอามาเบิ่งทุกคนนะ บังที่สามเนาะถือว่าเป็นบังของเพิ่นเองบ่มาเบิ่งนำกันว่าสิคือคักหรือบ่
มามามา
ต้องยิงปืนแต่ครับ
หนึ่ง สองสาม
ครับ
ทางเอ้ยทานบ่อยแห้งทาน
อ่ะมาเบิ่งบังที่สี่เนาะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกงหนึ่งบ่ยังของในโฮมเนาะ
เออยังคงเตียงบางหนึ่ง
ยังของในโฮม ไปบ่
อยู่เออเอา
ฮะ เอา
เอามาเบิ่งกัน
จับเบิ่งใกล้ๆก่อนเออ
เบิ่งเนี่ยก่อน
บางที่สี่เนาะ
สองขาง
เออยำแม่นเบิ่งทางนั้นทาง
เบิ่งขางนั่นขางนี้
หนึ่ง
บ่ได้แล้วบ่
สองสาม
โอ้
โอ้ยผ้าดึกโพด
ที่ได้ดิ
ดึกขึ้น โอ
โอ้ย
้
มันยังบ่ได้ มันยังบ่ได้เป็นเลยเลย
ไม่ เป็ดเลย
บางที่สี่พิสูจน์
มันยังน่ะคือวิทย์ขึ้นนั่นน่ะ
โอเคบางที่หามาเบิ่งบางที่หาเนาะเป็นบ้านของเราเอง
โอ้ ย มันหลวง หลวม เนาะเทปหลวงมันไว้ไป
ที่ได้ครับ
แอมบังเขาในโลมเพิ่น เออ บ่บ่แตกบ่แตกเสือโลด อืม จังเอิงเออเดี๋ยวเดี๋ยวที่บอกดอก เออเบิ่งสองข้างข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้เออเออเอา เปล่า เออ เบ้เออ <laughs>
เข้า
อืมบางรอบแก้โต
เนาะเอาเนาะ นึกไรเบิ่งจะว่าเลย
เออ เออเบิ่งน้ำกันเนี่ยเนี่ยเออเอาเลย
ว้า
เอาเลยเต้นเต้น
ว้า นึกก็ได้เหรอมันคือแห้งมันถังแห้ง
มันทางแงงโตต้องกลมกดลงนั่นนี่
ว่ามันทางแห้งเลย
เออ
เกี่ยวเนาะไอ้ถ่าน
เอา
อ่าเบิ่งรอบบ้างเหลืออีกสามวงเนาะ
เออยังอีกเออบางน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวบางน้อยขึ้นบานนี่
เบิ่งบ้างที่ช้องนอนรอบแก้ตัวของแต่ละคน
แก้โต
ถึงว่าบ้างกินนี่ก็บ่คืนคือเก่าแหละ <laughs> อ่ามาเบิ่งบ้างนี่เนาะ เอากันเด้อ
ไหนมาก่อน
หนึ่งสองสาม เออกุ้ย มาแล้วมาแล้ว
แล้วไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้
แล้ว
ใช่วะโอ้โห
เออ
ปอ
ตกเสียดากนัวเอ้า
เหมือนมังไพ่ขึ้นกี่อวยก็หาย
เอา
ลืมเบิ่งหากินนี่ อ่ะ
เอาของสั่งพูดเอา
ของสั่ง
สั่งพูดนี่สิ
อ่ามาเบิ่งบางที่
สมควรกว่าหมูได้สั่งพูด
บางที่สามเนาะ
ร่างเหยียบด้วยเพื่อน
เตียงเลี้ยวหาบังไพ่กิน แล้วมาเห็นไฟฟ้าตรงนี้ คือว่าคงนึกว่าตั้งพี่แล้วมันงูหลังหมดเลยเนาะย่าตัวเลี้ยวมาทางไหนแล้วตัวเองเลย
อ่าของสั่งพูดแล้วป่ะเนี่ย
หามาเบิ่งสร้างนี่เนาะ
ทานเบิดเลยครับ
รอบแกโตขึ้นแล้วกินนี่
เบิร์ดระบอใส่อีกแม่
เบิดแล้วเบิดครับ
จู้จู้จากการหลังจากนั้น
เอา
เออเอามาเบิ่งเอา
สั่งพูด
อ่ายัง
หนึ่งสองสาม มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว
โอ้โห
ปอโต
เห็นบ่ลง
เห็นเห็นเห็นปอตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
ลงมาแล้วพุ่น
ตกกุกม่วง ตกกุกม่วง
อ่าจูดมาจากท่านกันมันได้ขึ้นอยู่
ฟ้าขึ้นสูงเลยบัง
สูงลงควร
ใครเพิ่มยังเขา
เออ
สูงเลย
เห็นมันบ่
ได้ได้ มันบังเฮือนนั่นหนึ่งตีเลนออกมาทันอยู่ ชื่อว่าเขาเต็มมันยืนนะหันเนาะมันเหมือนบังตีเลนออกมาทันอยู่กิน เอาเบิ่งนี่หนึ่ง สองสาม มาแล้วมาแล้ว มันจากเบิดมือก่อนเนาะ
ก็เรียกแต่ละบังเลย สั่งเลยสุดยอด
หนึ่งสองสาม เอามาเลยบาทนี่ ปอตัว
ยายายาอย่าต้องน้องออกมา
โอ้ ป้าคือง่าวดีเนาะทุกคนเนาะ
เต้าโตขา
โอเคเดี๋ยวฮะสิไปรอบเพชรอีกรอบแก้ตัวรอบที่สามเนาะถึงว่ารอบที่สองขึ้นได้แต่สองบัง มาทุกคนมาเบิ่งบั้งไฟตะไลรอบที่สามเนาะ ถึงว่าทีมงาน
หลอกยักจือบ่ได้
รอบสามรอบสาม
อาของสางปูดเนาะ
ของสางปูดนะส่งเกี้ยวนะ
ผู้เห็นสถิติเห็นสถิติ
เออ
ตลอด
ผู้สร้างสถิติได้บั้งไฟตะไลนี่ขึ้นคู่บังเลย เอามาเบิ่งทุกคนบังนี่ของเพิ่นคือกันนั่นแหละแต่บ่ฮู้ว่าสิขึ้นหรือบ่รอบนี้เอ้า หนึ่ง สองสาม มาแล้วมาแล้ว ปอลงมาแล้วพี่น้องเห็นบ่นะ
ยังครับกองปูดนี่
ปอตกตัวหนาเลยเนาะตกตรงนี้ ปอขึ้นคักกะลีสร้างสถิติอีก สร้างสถิติอีกแล้ว
วัดมือของสั่งปูดนี่
ปอตู้ขึ้นคักกะลี ตอนนี้หมดครบเลย มามามาบวงที่สองเนาะ มาอยู่หมดเก่าหมดครบเลยมาอยู่นี่ ปลาขึ้นคักอะไรกิน ก็แม่นพ่วงผ้าเปิดมาให้งามแสงมัน มามามาหนึ่ง หนึ่งครึ่ง เจ้ากับแบ่งครึ่งนั่นนี่ <laughs> สามไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย ตกก็สั่งไพ่ผมกินนี่
สั่งปื ว้าย
แตกแน่นอน
มา มาเบิ่งบังไงบังจุดท้ายเนาะ บังจุดท้ายของเงินรอบที่สาม
อ้าวบังของเราเองบัดนี้
อืม
เป็นสูตรสองฝาหมายถึงว่างานสามฝานี่
สองไฟสองไฟเอ็มร้อยเนาะ
โอ้ยไฟจะใหม่
จะเป็นสองไฟเอ็มร้อยมีแดงกับ มาที่ห้องว่าอะไรแดงกับน้ำตาลเนาะ
แดงกับขาว
แดงกับขาวอาจจะว่าได้เอ้ามาเบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวนี้ถอยอย่าห่างออกมาก่อนห้ามมั่นใจได้
เนาะ เอาเอา
หนึ่ง สอง สามไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ยดึกขึ้นดึกขึ้นดึกขึ้น โอ้ย
พลาดพลาด เปล่าดึกเองอะดีอยู่ โอ้ย
เปล่าดึกเองอะดีเลย
พลาดเนาะกี้นี่
ยามรอดมันพลาดโอ้ย ตายแล้ว
โอเคโอเคทุกคน เดี๋ยวสิไปแก้รอบใหม่เนาะซึ่งว่ารอบกี้นี่ผิดพลาด
เออฟังว่ามันสิเบิดเลยเบิ่งในมือนี่
แต่มันยังบ่ได้ครึ่งใช่ไหมยัง
ฮะก็ขึ้นมาก็ถึงขีดสปีด ยังน้อยหนึ่งเนาะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปแก้รอบที่สี่เนาะ
เอาเอาเอาลองลองอีกบังหนึ่งเนาะ มา
อ่าทุกคนพบกับบรรยากาศตะไลอีกแล้ว
เออ
รอบค่ำๆเนาะถึงว่ารอบสุดท้าย หนึ่งสองสามไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวจะปาสา
วู้ อะไรวะ
แม่บัดปลา
ปา
พอแล้ว
มัน แตกมันแตก
แห้งมันตกเดี๋ยวเต็งก็ได้อย่าปูเป้าป้ามันมันปูดออกข้างมัน
มาจุดท้ายคือมันเจอมาหาเจ้าของกินฮะ
เอา อ่าเด้อบาดนี่ของเงาบาดนี่ ผู้สร้างสถิตินี่ยังยังเห็ดอยู่เนาะสร้างปูดยังยังยังบ่ทันมา
ยังบ่มาเนาะ
เออโธ่
มาเอาของ
เอา
เพิ่นก่อน
เต็งก่อน
มาเบิ่งทุกคนว่าสิขึ้นสูงส่ำใดเนาะ ถึงว่ากินนี่ก็แม่นใส่กันกินนี่เอาหนึ่งสองสามไป มาแล้วมาแล้วขึ้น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 
โอ้ย ขึ้นโคบักเน่าบ่
บ่ทันเนาะ บ่ทันกัน
โอ้ยบักโคบ่ปูดอีกตะเบิ่งมันสิขึ้นเนี่ยนะ
โอ้ไฟอยากเบิด
เอาผู้สร้างสถิติเอามาแล้วบาทนี่
ผู้สั่งเอติเฮามาแล้ว
เป็นอย่างนี้คือบุญจับ ไฟมันอยากดับ
ไฟยังอยากดับตัวนี้มันมันหน่อยจู้จู้จะกันอะไรจากเป่า
ว่าแน่เดี๋ยวหัวมึงเนี่ยกดมันน่ะ
เออ เป่าไว้เออให้มันอันนั้นไว้ เบิ่งบ้างของเพิ่นอีกเนาะ สิเป็นจังไดมาเบิ่งรับชมกันเลยหนึ่ง สองสามไป มาแล้วมาแล้ว มาแล้วขึ้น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 ไป ปาลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้
ปู
โอ้
ปาต้อง
ครับครับ สั่งนี่สุดยอด
อำลาอำลาอำลา
สั่งอยู่ที่มัดมือเลยมือนี่
โอเคเนาะทุกคนเนาะแต่วันนี้จะเป็นบังจุดท้ายเนาะ
โอ้สมควรสั่ง
ครับ
เออ
ของเจ้าเลยครับ
ถึงว่า
อ่ะ
เพื่อเดียวของเจ้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เออ เอา
บังจุดท้าย
สมควรเนาะ โอ้ขากแห้งสั่งปูดนี่
พ่อกันปีหน้าเด้อทุกคนเด้อ
อืม
ผู้สายเซนตี้เพิ่นอยู่นอกคนแหละ หนึ่ง สองสาม มาแล้วมาแล้ว เอาแล้วเอาเลย
โอ้โอ้โอ้ เบิ่งเบิ่ง
ผมจะหมุนจะไปดึกแต่หุ่น
ไปได้ ยอดขึ้นขึ้นขึ้น